สังคมสนุกคิด
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่วิวอีกครั้งนะคะ กับรายการสังคมสนุกคิดค่ะ รายการที่พี่วิวจะนำเอาเกร็ดความรู้สนุกๆเกี่ยวกับสังคม วัฒนธรรม ประเพณี ประวัติศาสตร์ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ มาเล่าน้องๆฟังในทุกสัปดาห์เลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวของเราในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ นั่นก็คือทะเลทรายนั่นเอง หลายคนฟังแล้วอาจจะงงว่าเอ้าที่ทะเลก็ต้องมีทรายเป็นปกตินี่นา แต่จริงๆแล้วสิ่งที่พี่วิวกำลังจะพูดถึงเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ทะเลที่มีน้ำแบบที่เราคุ้นกันค่ะ แต่มันคือทะเลที่ทั้งทะเลเนี่ยเป็นทรายแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ว่าแต่ทำไมมันถึงเกิดสถานที่แบบนี้ขึ้นในโลก เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย
ได้เวลาลับสมองประลองความรู้กันแล้ว คำถามแรกของเราในวันนี้ก็คือทะเลทรายใดขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกระหว่างทะเลทรายโกบี หรือว่าทะเลทรายซาฮารา ถ้าต้องการจะไปอยู่หรือไปท่องเที่ยวในทะเลทรายข้อใดเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัว สวมใส่เสื้อผ้าสีดำและพกลูกอมแทนน้ำดื่มหรือพกชุดปฐมพยาบาลและอาหารแคลอรี่สูง ถ้าอยากรู้ก็ไปหาคำตอบด้วยกันเลย
ถ้าสมมติว่าเราไปดูแผนที่โลกกันเนี่ยนะคะ น้องๆจะสังเกตเห็นเลยว่าสีที่เราเห็นมากที่สุดนะคะ ก็คือสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินค่ะที่แทนน้ำนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีสีเขียวที่แทนบริเวณป่าไม้ใช่ไหมสีน้ำตาลที่แทนบริเวณที่เป็นดินค่ะ และน้องๆจะเห็นอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือสีน้ำตาลอ่อนๆไปจนกระทั่งถึงสีเนื้อค่ะ ซึ่งนั่นก็คือที่ดินพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายนะคะ แล้วน้องๆรู้ไหมว่าทะเลทรายเนี่ยมีมากถึงพื้นที่หนึ่งในห้าของโลกเลยทีเดียวนะคะ ว่าแต่เอ๊น้องๆรู้กันไหมเอ่ยว่าเราจะสามารถพบทะเลทรายได้ที่ไหนอ่ะลองให้เวลาคิดกันแป๊บหนึ่งนะคะ ที่วิวเฉลยค่ะง่ายๆเลยนะคะ ส่วนมากเราจะพบทะเลทรายบริเวณที่มันแห้งแล้งค่ะน้องๆ โดยเฉพาะบริเวณที่มีความร้อนเยอะนะคะ ฝนไม่ค่อยตกค่ะ ที่ดินบริเวณนั้นมันก็จะแห้งแล้งแล้วก็กลายเป็นทะเลทรายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถึงเราจะพบทะเลทรายบริเวณที่ร้อนได้มากกว่า แต่บริเวณทะเลทรายเนี่ยอาจจะร้อนหรืออาจจะหนาวก็ได้นะคะ ซึ่งสาเหตุที่ภาพจำทะเลทรายของเราเนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีแต่ทรายมีแต่หินแต่กรวดแล้วก็ร้อนมากๆเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้หรือว่าไม่มีอะไรไปบังแสงอาทิตย์นี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้เวลากลางวันเนี่ยนะคะ แสงอาทิตย์ส่องลงมาปุ๊บทรายก็จะกักเก็บความร้อนเอาไว้เต็มๆเลยนะคะ บริเวณทะเลทรายก็เลยมักจะมีอากาศร้อนแบบร้อนมากๆเลยค่ะน้องๆ ในขณะที่เวลากลางคืนเนี่ยนะคะ มันก็ไม่มีอะไรกักเก็บความร้อนเอาไว้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ความร้อนมันก็หายไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นบริเวณทะเลทรายในเวลากลางคืนก็เลยมักจะมีอากาศหนาวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นภูมิอากาศแบบสุดขั้วนะคะ คือกลางวันเนี่ยร้อนจัดส่วนกลางคืนก็หนาวจัดเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความที่ทะเลทรายแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีภูมิอากาศที่แตกต่างกันนะคะ เราก็เลยจำแนกทะเลทรายออกเป็นประเภทหลักๆได้ทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกก็คือ hot desert นะคะ ซึ่งหมายถึงทะเลทรายร้อนค่ะ ก็จะเป็นทะเลทรายประเภทที่กลางวันร้อนจัดส่วนกลางคืนหนาวจัดนะคะ ยกตัวอย่างที่ที่ชื่อดังมากๆ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยที่เราคุ้นเคยกันก็คือทะเลทรายซาฮารานะคะ ที่อยู่บริเวณแอฟริกานั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะบอกเลยว่ากลางวันเนี่ยจะมีอากาศร้อนจัดมากๆค่ะ อาจจะสูงได้ถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสเลยนะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือ cold desert ค่ะ ทะเลทรายที่เวลากลางวันเนี่ยจะมีอากาศอบอุ่นนะคะ ในขณะที่เวลากลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าหนาวจัดค่ะ แล้วหนาวมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทะเลทรายโกบีในบริเวณมองโกเลียนะ รวมไปถึงทะเลทรายแอนตาร์กติกาที่อยู่บริเวณทวีปแอนตาร์กติกาที่เนี่ยถือว่าเป็นทะเลทรายแบบเย็นที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ และสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่คิดว่าความน่ากลัวของทะเลทรายเนี่ยมีแค่อากาศที่เปลี่ยนแปลงฉับพลัน หรือว่ามีอากาศที่แบบว่าอุณหภูมิสุดขีดสุดโต่งนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทะเลทรายเนี่ยนะคะ มันทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งขึ้นค่ะ นั่นก็คือพายุทรายนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่อันตรายมากๆเวลาที่เดินทางไปในทะเลทรายค่ะ เพราะว่าพลังทำลายล้างมันสูงมากนะ เรานึกสภาพว่าทรายเนี่ยมันเข้าไปแบบทุกที่ได้นะคะ ดังนั้นอันตรายมากจริงๆค่ะ ส่วนน้องๆที่สงสัยนะคะว่าทะเลทรายเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่ที่หรือเปล่านะอยู่แค่บางทวีปเท่านั้น ก็บอกเลยว่ามีหลายต่อหลายทวีปในโลกค่ะที่มีทะเลทรายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่แรกเลยที่พี่วิวพูดไปเมื่อกี้ก็คือทะเลทรายซาฮารานะคะ ที่อยู่ที่ทวีปแอฟริกาค่ะ นี่ก็จะเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มีพื้นที่ประมาณ เก้า ล้านตารางกิโลเมตรนะคะน้องๆ ส่วนถัดไปที่ทวีปแอนตาร์กติกาก็มีทะเลทรายแอนตาร์กติกาที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ใช่ไหมรวมถึงทะเลทรายโกบีนะคะที่อยู่บริเวณมองโกเลียเนาะแล้วก็บริเวณคาบสมุทรอาหรับค่ะ ก็มีทะเลทรายอาหรับเหมือนกันนะคะ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีทะเลทรายพาตาโกเนียที่อยู่ที่อาร์เจนตินานะคะ ทวีปอเมริกาใต้ค่ะ รวมถึงทวีปเล็กๆ อย่างออสเตรเลียเนี่ยก็ยังมีทะเลทรายนะคะ ชื่อว่าทะเลทรายเกรทวิกตอเรียนั่นเองค่ะ โอ้โห ฟังเรื่องทะเลทรายกันไปน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่น้องๆรู้ไหมว่าท่ามกลางภูมิอากาศภูมิประเทศที่มันแห้งแล้งขนาดเนี้ยมันยังสามารถมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างไปอาศัยอยู่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ แต่ตอนนี้เราแวะไปดูน้องๆกันก่อนดีกว่าว่า เขาจะพาเราไปเที่ยวไปดูอะไรเกี่ยวกับทะเลทรายกันนะ ไปดูกันเลย
อืมทุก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 
พี่แชมป์พี่แชมป์ดูสิ หนูไปเข้าค่ายมาสามวันไม่ได้รดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ หนูกลายเป็นแบบเนี้ย
ไหน โอ้โห พี่ว่าสภาพเนี้ยต้นไม้น่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย
โถ หนูอุตส่าห์เลี้ยงดูมันอย่างดี ทั้งใส่ปุ๋ยรดน้ำ พรวนดิน ไม่รู้ว่าไปแค่แป๊บเดียว ต้นไม้จะกลายเป็นแบบเนี้ย
อืม เอางี้ไหมเดี๋ยวพี่ซื้อต้นใหม่ให้
ไม่เอาอ่ะ หนูกลัวจะเป็นเหมือนเดิมอีก
อ๋อพี่คิดออกแล้ว มันมีต้นไม้ชนิดนึงอะเลี้ยงง่ายมากๆไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วย พี่ว่าเคทเคทอะน่าจะชอบ งั้น ไปกันแล้วนะ
เราหนูด้วยค่ะ ต้นอะไรไม่เฉลยก่อน
อืม ต้นไม้ยังสวยเลยเนาะ
อืม
อืม มีเยอะมากเลยอะ
โห ร้อนจริงๆเลยเนี่ย
ก็ต้นกระบองเพชรอะมันอยู่ในทะเลทรายร้อนๆนี่ โห
เดี๋ยว ต้นไม้ที่พี่แชมป์บอกคือต้นกระบองเพชรเหรอเนี่ย
ใช่เลยเคสเคสต้นกระบองเพชรอะนะ ขึ้นชื่อเลยว่าเลี้ยงง่ายสุดๆพี่ว่าเหมาะกับเคสแน่
แต่ยังไงเคทเคทก็ยังคิดว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยเลี้ยงยากสุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
พี่ชื่อโป้งนะครับ ชื่ออะไรครับ
ผมแชมป์ครับ
ชื่ออะไรครับ
หนูเคทเคทค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ ชอบกระบองเพชรไหมครับ
ชอบครับ
ชอบค่ะ
อื ม
เออพี่ครับผมอยากเลี้ยงต้นกระบองเพชรนะครับ
ครับ
แล้วผมอยากรู้ว่ามันเลี้ยงยากไหมครับ
ไม่ยากเลยครับ
พี่โป้งบอกว่าการเลี้ยงต้นกระบองเพชรจริงๆแล้วไม่ยากเลยถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมันเราก็สามารถปลูกได้กับดินทั่วไปแต่ต้องเป็นดินที่น้ำสามารถไหลผ่านได้อย่างรวดเร็วที่สำคัญที่สุดก็คือแดดควรหาที่วางให้โดนแดดยาวๆ หกถึงแปด ชั่วโมงและถึงจะต้องการแดดยาวๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะชอบแดดจัดมากนะเราจะต้องมีที่พรางแสงให้ได้รับแสงลดลงด้วย
ต้นกระบองเพชรชอบแดดเยอะๆ แล้วแบบนี้เขาจะชอบน้ำเยอะๆด้วยหรือเปล่า
ต้นกระบองเพชรเป็นไม้ทะเลทรายที่มีน้ำในตัวอยู่แล้วนะเลยไม่ชอบน้ำเยอะเราจึงรดน้ำอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอแล้วแต่เราต้องสังเกตที่ดินเป็นหลัก
อืมต้นกระบองเพชรเนี่ยไม่ต้องการน้ำเยอะ เคเคคิดว่าเคเคน่าจะปลูกได้นะคะ
แน่นอนครับ เคสเคสปลูกได้แน่นอนครับ
ถ้าผมอยากปลูกต้นกระบองเพชรพี่โป้งมีแนะนำไหมครับ
ครับ โอ้โหได้เลย พี่โป้งมีให้เลือกหลายสายพันธุ์มากมายเลยนะครับ ถ้างั้นเราเริ่มต้นอย่างนี้ดีไหม ถ้างั้นเรามาเริ่มต้น เรามาจัดสวนถาดกันเลย ดีไหมครับ
ดีค่ะ
เราจะได้มีต้นไม้หลาย ๆ แบบหลาย ๆ อย่างนะครับ และถ้างั้นเนี่ยทางด้านเนี่ยพี่แชมป์กับน้องเคสเคสไปเลือกกันไป
ต้นนี้ก็สวย
ใช่
หรือต้นพวกนี้ดิ
โอเค
ค่อยคีบนะ พี่โป้งบอกว่าก่อนที่เราจะไปจัดสวนถาดกันก็ต้องมาเลือกต้นกระบองเพชรกันก่อนซึ่งแน่นอนว่าต้นกระบองเพชรในสวนมีเยอะแยะมากจนพี่เลือกไม่ถูกเหมือนกันเลยเคสเคส เมื่อเราได้ต้นกระบองเพชรที่เลือกเอาไว้แล้วพวกเรามาเริ่มจัดสวนถาดกันเลย เริ่มจากขั้นแรกคือกระถางที่เราใช้ปลูกต้นกระบองเพชรนั้นจะมีรูระบายน้ำได้ดีเราจึงต้องวางตะข่ายไว้ชั้นหนึ่งก่อนเพื่อไม่ให้น้ำไหลผ่านเร็วเกินไปหลังจากนั้นก็ใส่หินภูเขาไฟรองพื้นเอาไว้เพราะหินภูเขาไฟนั้นมีรูพรุนสูงกักเก็บความชื้นได้ดีและยังช่วยเติมแร่ธาตุในดินด้วยนะ
ประมาณนี้เหรอคะ
อ่าได้ครับ
ต่อมาเราก็จะเติมดินและปุ๋ยสำหรับการปลูกต้นกระบองเพชรลงไป
ก็เริ่ม
เท่านี้ขั้นตอนการเตรียมดินก็เสร็จสิ้นแล้ว เตรียมดินเสร็จแล้วก็นำต้นกระบองเพชรมาวางตามตำแหน่งที่ต้องการได้เลย
ตรงนี้ค่ะ
เอาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โดนมันบาดมือ
อ่าโดนประจำอ่าอีกต้นหนึ่งเก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมาก
ต้องค่อยๆนะ
นะค่อยๆอ่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ย และสุดท้ายค่ะพี่แชมป์คิดคิดจะโรยหินตกแต่งให้สวยงามและมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักด้วยนะคะ
โห เมื่อกี้พี่โป้งเขาบอกว่าต้นกระบองเพชรอะให้รดน้ำแค่อาทิตย์ละหนึ่งถึงสองครั้งเองนะแต่ถ้าดินยังชื้นอยู่อะก็ไม่ต้องรด
ฮ่าเราสบายใจแล้วและต้นไม้สวยๆกลับบ้านแถมยังดูแลง่ายอีกต่างหาก
ถึงจะดูแลง่ายแต่ต้นไม้อะก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะเราก็ควรดูแลเอาใจใส่เขาด้วย
รับทราบค่ะ
ดูเหมือนว่าที่เนี่ยจะมีการขยายพันธุ์ต้นกระบองเพชรจากหน่อด้วยนะ
จริงเหรอคะขอไปดูได้ไหมคะ
ได้สิงั้นไปกันเลย
บอกเลยว่าเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องทะเลทรายไปนะคะ เราก็รู้กันแล้วแหละว่าโอ้โหทะเลทรายเนี่ยมันเป็นที่ที่กลางวันก็ร้อนสุดๆกลางคืนก็หนาวสุดๆเรียกได้ว่าอยู่อาศัยได้ยากมากๆเลยนะคะ ว่าแต่เอ๊ะมันจะมีอะไรบ้างนะที่สามารถอาศัยอยู่ในทะเลทรายนี้ได้ เพราะเอาจริงๆน้องๆรู้กันไหมว่าสัตว์หรือว่าพืชทั้งหลายบนโลกเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการปรับตัวสูงมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสัตว์ชนิดหนึ่งเลยนะคะ ที่เราจะเห็นอยู่คู่กับทะเลทรายเลย นั่นก็คืออูฐนั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมปกตินี่แหละ แต่ว่าอูฐเนี่ยนะคะ มันพัฒนาตัวเองค่ะ ให้มีโหนกขึ้นมานะคะ แล้วมันก็จะสามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ในนั้นได้ค่ะ ก็คือกินน้ำทีเดียวเนี่ยอยู่ไปได้นานเลยนะคะ ไม่ต้องคอยจิบน้ำตลอดเวลาเหมือนกับมนุษย์ค่ะดังนั้นอูฐก็เลยสามารถอยู่ในทะเลทรายได้นะคะ แล้วก็กลายเป็นพาหนะที่คนที่อยู่ในทะเลทรายเนี่ยนิยมขี่กันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในทะเลทรายเนี่ยไม่ได้มีแค่อูฐนะคะน้องๆ ถึงแม้ว่าเราจะคุ้นกันดีกับภาพอูฐที่อยู่กลางทะเลทรายค่ะ เพราะว่าอูฐเป็นสัตว์ใหญ่นะคะ แต่จริงๆแล้วในทะเลทรายเนี่ยก็มีสัตว์เล็กๆน้อยๆอาศัยอยู่อีกเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่เขาจะต้องมีการปรับตัวนะคะ เช่นในเวลากลางวันเนี่ยเขาก็มักจะอยู่ใต้ดินค่ะ เพราะว่ามันเย็นกว่านะคะ ในขณะที่กลางคืนเนี่ยค่อยออกมาหาอาหารค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเต่าทะเลทรายนะคะ ที่ก็จะใช้ลักษณะแบบนี้แหละ คือกลางวันเนี่ยก็ไปอยู่ในหลุมในรูไปนะคะ กลางคืนค่อยออกมาค่ะ หรือว่านกทะเลทรายบางชนิดนะคะ ก็จะเร่ร่อนไปเรื่อยๆ คอยหาอาหารตามเวลาที่มันเหมาะกับชีวิตของมันนั่นเองค่ะ ส่วนพืชในทะเลทรายเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกับสัตว์ค่ะ ยกตัวอย่างพืชชนิดหนึ่งที่โดดเด่นมากๆในทะเลทรายที่เราคุ้นกันนะคะ ก็คือพวกพืชอวบน้ำต่างๆ อย่างกระบองเพชรค่ะ ที่มันก็จะต้องพัฒนาตัวเองนะคะ ให้มีใบน้อยลง เพื่อป้องกันการคายน้ำค่ะ เปลี่ยนใบเป็นหนามแหลมแทนนะ เอาไว้ป้องกันสัตว์ต่างๆ ส่วนตัวมันเองเนี่ยนะคะ ตัวลำต้นเนี่ยก็จะเป็นที่กักเก็บน้ำที่ดีมากๆค่ะ ทำให้มันสามารถอยู่ในทะเลทรายได้นานนะคะเอ๊ะตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะคะว่าพืชกับสัตว์เนี่ยเขามีการปรับตัวมาในเรียกได้ว่าในพันธุกรรมเลยนะคะ ว่าถ้าจะไปอยู่ในทะเลทรายจะต้องปรับตัวยังไงจนกลายเป็นพฤติกรรมค่ะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมนุษย์อย่างพวกเราถ้าสมมติว่าอยากจะไปเที่ยวทะเลทรายหรือว่าอยากจะไปใช้ชีวิตในทะเลทรายเนี่ยในเมื่อร่างกายเราไม่ได้ปรับแบบนั้นเพื่อให้ไปอยู่ในทะเลทรายได้ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะ บอกเลยว่าต้องเตรียมตัวค่อนข้างเยอะค่ะ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการแต่งกายค่ะ เราจะต้องแต่งกายไงก็ได้นะคะ เพื่อลดการสูญเสียเหงื่อให้ได้มากที่สุดค่ะ ดังนั้นผ้าที่ใส่เนี่ยก็จะต้องเป็นผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แต่ว่าไม่เปิดเผยผิวมากเกินไปค่ะ นอกจากนี้ก็ควรจะเป็นผ้าสีอ่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้สะท้อนแดดออกไปไม่ดูดแสงแดดไม่ดูดความร้อนเข้ามาในตัวนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรายังควรมีอุปกรณ์เสริมต่างๆอีกนะ เช่น ผ้าเอาไว้โพกปิดหน้าปิดตานะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเจอพายุทะเลทรายขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ไม่สนุกเลยนะคะ รวมไปถึงแว่นตากันแดดก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นเดียวกันค่ะ และถ้าใครคิดว่าในทะเลทรายเนี่ยมันร้อนมากๆแล้ว ไม่ต้องเอาอุปกรณ์กันหนาวไปหรอกก็ไม่ได้นะคะ ควรจะมีผ้าห่มหนาๆไปด้วยค่ะ เพราะว่าในเวลากลางคืนเนี่ยทะเลทรายมันหนาวมากๆเลยใช่ไหมคะน้องๆ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันความหนาวไปด้วยค่ะ ส่วนสิ่งที่สำคัญถัดมานะคะ ก็คือน้ำแล้วก็อาหารค่ะ เพราะว่าในทะเลทรายเนี่ยเราจะไปหาอาหารหรือว่าหาน้ำเอาตรงหน้าเนี่ยมันยากนะคะ สิ่งแรกที่จำเป็นเลยคือน้ำนี่ค่ะ เพราะว่าทะเลทรายเนี่ยมีอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศานะคะ การจิบน้ำตลอดเวลาเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราจึงควรมีน้ำให้เพียงพอในการเดินทางในทะเลทรายนะคะ ส่วนอาหารที่เราจะพกไปเนี่ยก็จะต้องเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางในทะเลทรายเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะมากๆนะคะ ส่วนมากเขาก็เลยแนะนำให้เป็นอาหารที่พกง่ายๆแต่ให้พลังงานสูง เช่น snack bar เป็นต้นค่ะและสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปนอกจากน้ำอาหารแล้วก็เครื่องแต่งกายก็คืออุปกรณ์การเอาชีวิตรอดต่างๆค่ะ เพราะว่านี่คือทะเลทรายนะคะ ไม่ได้มีร้านสะดวกซื้อต่างๆที่เราสามารถเดินเข้าไปซื้อของเพิ่มได้นะ ดังนั้นอุปกรณ์พวกยาปฐมพยาบาลเบื้องต้นต่างๆ เราควรจะมีไว้ค่ะ ชุดจุดไฟนะคะ ไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องมีให้ครบเลยค่ะ เพราะว่าเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเราจะต้องมีใช้นะคะ รวมถึงเข็มทิศด้วยค่ะ เพราะว่าในทะเลทรายเนี่ยมองไปทางไหนทุกทางมันก็เหมือนกันไปหมดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเข็มทิศเราก็จะไม่รู้ว่าเราเดินทางไปทิศไหนอยู่ค่ะ และบอกเลยว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถืออาจจะไม่มีในทะเลทรายนะคะ ดังนั้นอะไรที่เป็นของที่ไม่ต้องใช้สัญญาณเนี่ยพกไปดีที่สุดค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะที่เราจะต้องระลึกไว้สุดๆเลยเวลาที่อยู่ในทะเลทรายก็คือต้องระวังสัตว์มีพิษทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงูหรือว่าแมงมุมแมงป่องต่างๆนะคะ เพราะว่าสัตว์ในทะเลทรายเนี่ยเขาวิวัฒนาการตัวเองและเพื่อป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ส่วนพวกเราเนี่ยนะคะถ้าเข้าไปยุ่งกับเขาเมื่อไหร่แล้วโดนกัดโดนต่อยเข้าไปเนี่ยบอกเลยว่ายุ่งค่ะ เพราะว่านี่คือกลางทะเลทรายนะคะ จะไปหาหมอหาโรงพยาบาลก็คงไม่สะดวกค่ะ ดังนั้นระวังตัวไว้ตั้งแต่แรกคงดีที่สุดนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับทะเลทรายที่พี่วิวเก็บมาเล่าน้องๆฟังค่ะ เป็นยังไงบ้างน่าสนใจมากเลยจริงๆใช่ไหม แต่วันนี้นะคะน่าเสียดายมากๆที่เวลาของเราเนี่ยหมดลงแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าในสัปดาห์หน้าพี่วิวก็ยังมีเรื่องราวสนุกๆแบบนี้มาเล่าน้องๆฟังเช่นเคยค่ะ อย่างไรก็ตามตอนนี้อย่าเพิ่งกดปิดรายการนะคะ เพราะว่าตอนท้ายเนี่ยเรามีคำถามมาถามน้องๆเช่นเคยค่ะ และถ้าตอบได้รีบเข้าไปที่เพจ Facebook สังคมสนุกคิดเลยนะคะ เพราะว่าพี่วิวจะมีของน่ารักน่ารักแบบนี้มาแจกน้องๆเช่นเคยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนมาทบทวนความรู้กันก่อน ตอบได้กันแล้วใช่ไหมว่าทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคือทะเลทรายอะไร จะเป็นทะเลทรายโกบีหรือว่าทะเลทรายซาฮารา ใช่แล้วครับทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกานั่นเองที่เป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยครอบคลุมพื้นที่ทั้งสิ้นเก้าล้านตารางกิโลเมตรเลยทีเดียว อ่าตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้ต้องตอบได้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าถ้าต้องการจะไปอยู่หรือไปท่องเที่ยวในทะเลทรายข้อใดเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัว สวมใส่เสื้อผ้าสีดำและพกลูกอมแทนน้ำดื่ม หรือพกชุดปฐมพยาบาลและอาหารแคลอรี่สูง ส่งคำตอบมาที่ Facebook Fanpage ของรายการสังคมสนุกคิดคำตอบที่โดนใจและได้รับคัดเลือกสามคำตอบแรกก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์สังคมสนุกคิดไปเลยนะครับ